จากวัดเลยเนี่ยประมาณเท่าไหร่อะครับ
อันนี้ผมเอาอยู่สองพันกว่าบาท
อ่ะ อืม
อันนี้ก็ให้หลวงพ่อท่านเจิมเองเลยนะกับมือเจิมเองจานเอง
อ๋อก็ สวัสดีนะครับผมกุ้งนะครับธีรภัทร เทศทองรับเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยทุกรุ่นนะครับวันนี้นะครับพาไปรับเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับเจ้าของพระส่งพระมาทางไลน์นะครับไลน์แอดกุ้งแปดแปดแปดนะครับส่งพระมานะครับก็อันนี้ ส่งมาทางไลน์แต่ว่าทาง Facebook ก็มีนะครับวันนี้นะครับแต่เราจะพาไปเช่านะครับวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยเจ้าของพระเช่ามาจากวัดตะโกนะครับวันนี้ เก็บมาถึงปัจจุบันวันนี้มูลค่าเพิ่มเป็นหลายๆเท่านะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างสำหรับใครที่มีวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยไม่ทราบราคาส่งมาหาผมนะครับผมรับเช่ามีราคามาตรฐานให้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะปล่อยนะเปลี่ยนเป็นทุนทรัพย์เพื่อไปต่อยอดทำอย่างอื่นได้เปลี่ยนพระเครื่องเป็นทุนทรัพย์ไปทำอย่างอื่นได้นะครับหลายๆคนก็เจอผมแล้วก็เอามาให้ผมรับเช่าอย่างนี้นะครับบางคนก็อาจจะมีความจำเป็นอะไรก็แล้วแต่หรือ อาจจะไปลงทุนในสิ่งใหม่ๆก็ยินดีรับเช่านะครับเปลี่ยนพระเครื่องเป็นเงินสดนะครับยิ่งเป็นพระหลวงพ่อรวยเนี่ย มูลค่าการสะสมนี้เพิ่มขึ้นไวมากทำให้หลายๆคนเนี่ย มีทุนเพราะเก็บวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยไว้เลยหรือบางคนมี ไปเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆได้เพราะว่าเช่าหลวงพ่อรวยเก็บไว้วันหนึ่งรู้ว่าเอ๊ะเราเคยเช่ารุ่นนี้เก็บไว้ทำให้รู้ว่าราคาเนี่ยขยับไปถึงไหนถึงไหนแล้วบางคนเช่ามาหลักพันอย่างวันนี้เช่ามา สองพัน ผมรับเช่าหลายหมื่นครึ่งแสนนะครับ วันนี้นะฮะก็วันนี้นะครับฝากติดตาม YouTube ช่องนี้แล้วก็ติดตาม Facebook หรือมีอะไรแอดไลน์มาคุยกันนะครับหรือว่าถ้าอยากเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยดูได้ที่ Facebook ธีรภัทร เทศทองนะครับแต่ถ้าจะขายส่งไลน์มาเด้อนะครับผมชื่อกุ้งนะครับธีรภัทร เทศทองยินดีให้คำปรึกษาทุกๆท่านเลยเกี่ยวกับวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับวันนี้ไปดูกันนะครับว่าจะได้เช่ารุ่นอะไรนะครับมันพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวนั่งมุมไหนมุมนี้ก็ได้ มุมนี้ก็ได้ ขอบันทึกไว้เป็นเพื่อ เป็นความรู้เพื่อบางคนเนี่ยเอามาขายได้เป็นความรู้ว่าเราเช่า
ได้ได้ ได้ พอดีมันอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้เอามามีองค์เดียวที่เอามา
อืมแล้วก็จริงๆแล้วมีอีกหลายองค์ใช่ไหมครับ
มีอยู่เดี๋ยวไอ้นี่ไอ้นี่ส่งให้ มีผ้าไอ้นั่นด้วยพระพระบูชาสามนิ้ว
พระบูชารุ่นเก่าๆเลยเหรอครับ
ใช่ใช่ ก็ไปตั้งแต่ปีศูนย์เก้า
แสดงว่าได้มานาน ได้มานานมาก
พัน สองพันในนี่เอารถไปเจอตั้งแต่นู้นตั้งแต่พศไอ้ศูนย์เก้าก็สิบสิบสี่สิบสาม
โหโหลึกมากครับเก่ามาก
จริงๆเอามาเยอะน้องๆหลานๆขอก็ ให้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 
ก็ให้ แล้วก็ก็แจกไปแจกญาติพี่น้อง
ใช่ แต่พอตัวเองไงนี่
อืม
อันนี้ก็ให้หลวงพ่อท่านเจิมเองเลยนะ
อ๋อก็
เจิมเองจานเอง
มีรอยจานมีรอยอันเหล็กจานของเขาอยู่
ใช่แล้วก็เจิมแป้ง
ตอนนั้นที่ไปคงไม่ค่อยเหมือนทุกวันนี้ยังไม่ค่อยเหมือนทุกวันนี้
ไม่ เป็นศาลาไม้อันเดียวกับบ่อน้ำแค่นั้นแหละ
เออ อืม
ไอ้ใหญ่ๆอย่างนี้ยังไม่มี
อันนี้คือได้มาก็เลี่ยมเลยใช่เหรอครับ
ใช่ใช่
อืม
พอได้ก็เลี่ยมเลี่ยมแล้วก็ไม่ได้แฝนมาแฝนอยู่พักหนึ่งประมาณเกือบปีนี่แหละ
อืม
แต่แฝนก็เฮงตลอด
อันนี้มีแป้งเจิมมีแป้งเจิมด้วยใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่แป้งเจิม
แป้งเจิมกับรอยจานครบเลย
ใช่ครบ
อืม
จริงๆว่าจะเอาเยอะเองนะแต่เขามีมันมันมีแล้วเขาไอคนที่เขาแบ่งมาที่เด็กวัดอยู่ในนั้น เขาเก็บไว้
โอ้ ตอนนี้ก็คือเช่าจากตู้วัดก็ให้ท่านเจิมท่าน
ใช่ใช่
ลงคาถาเพิ่มให้
เขาวันนั้นเลยเจิมเอาได้แล้วก็เจิมเลย
สวยครับ อันนี้สอบถามว่าตอนนั้นเขาจากวัดเลยเนี่ยประมาณเท่าไหร่อะครับ
อันนี้ผมเอาอยู่สองพันกว่าบาท
อ่ะ ประมาณถ้าเนื้อเงินก็ออกวัดประมาณสองพันพันสองพันกว่า
ใช่ จะอยู่ประมาณนั้น ถ้าเนื้ออื่นก็ต่ำลง
แต่ทุกวันนี้พอเก็บรักษาดีๆก็ถึงหลักหมื่นหลายๆหมื่นเนี่ย
ใช่ ถ้าถ้าสวยก็จะอย่างว่าเขาเขาเข้าใจเรื่องนี้
ถ้าสวยก็หลายๆหมื่น อืม อันนี้ก็มีรอยดำรอยลายตามการเก็บบ้างนะครับ
อันนั้นเป็นแบบเขาบอกว่าเป็นตั้งแต่หล่อเลยตั้งแต่ทำมา
อ๋อก็คือมาตั้งแต่ในแม่พิมพ์
ใช่ตั้งแต่แม่พิมพ์เลย
เงิน
ก็ถามเขาเขาบอกว่ามันเป็นอยู่ออกมาก็เป็นเลย
อืม ตอนแรกไม่เห็นว่ามีแป้งเจิมกับรอยจานด้วยนี่พิเศษเลยครับ
พิเศษไหม
เป็นก็พิเศษอยู่ครับก็คือถึงถึงตัวท่านเลยถึงหลวงพ่อเลย ก็คือพระศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วแล้วก็ให้ท่านเอ่อเหมือนอธิษฐานจิตเพิ่มเติมอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
สุดยอดครับ
แล้วไปช่วงไปก็ไม่ค่อยมีคนเพราะว่าเข้าไปยากด้วยอ่า
สมัยก่อนเข้าถึงเข้าถึงง่ายเมื่อก่อน
ใช่
แต่แต่พี่มีรูปหล่อด้วยนะ
พระบูชาครับ
รูปหล่อ
แต่มันคืออยู่ต่างจังหวัดตอนนี้ยังกลับไม่ได้ไงกลับก็เข้าไม่ได้
อ๋อ เข้าใจครับลำบากเดี๋ยวผมอันนี้ส่วนนี้เดี๋ยวผมโอนเงินไปให้ได้ไหมครับ
ได้ได้
โอนเข้าบัญชีลูกแล้วกันนะ ไม่จะได้เอามา
อ๋อครับ
เอาเอาเข้ามา
ผมก็ไม่รู้ถ้ารู้ถ้าผมไม่นี่ไงรีบหลายๆอย่างไม่งั้นผมก็กดเงินสดให้ พอดีวิ่งสวนกันผมไปเช็คของที่บ้านแป๊บหนึ่งไงไม่งั้นมาไวกว่านี้ครับ อัน
เออ ไลน์
รูปหล่อ
ฮะ
หากุ้งดีกว่ามั้ง
รับเท่าไหร่นะ กรุงเทพนะธนาคารกรุงเทพ
ธนาคารกรุงเทพต้องต้องเห็นภาพก่อนครับต้องเห็นรูป
เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะเดี๋ยวกลับสิ้นเดือนนี่แหละ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวส่งให้กุ้งดู
อ่าได้ครับบัญชีกรุงเทพครับ
ค่ะ สู
ชื่อบัญชีคุณเอมออนนะครับ
ค่ะ
บัญชีคุณเอมออนสายวิไล นะครับ แล้วจริงๆก็มีอันอื่นอีกคิดว่าคิดว่าถ้าเก็บถึงยุคนี้
ล็อกล็อกเก็ตเอาด้วยปะ
ต้องมีอื่นๆอีกแน่ ล็อกเก็ตปีไหนเอ่ย
ปีไหนพ่อ
ของไอ้นั่นไงไอ้สามพบผ้าอะไรอ่ะถ้ามีเหรียญบาท ตอกไอ้ภาษาจีนโค้ดข้างหลังอ่ะ
อืมอันนั้นต้องต้องเห็นรูปดีกว่าครับบางทีมัน
อืมเดี๋ยวถ่ายให้ดู
เราไม่ค่อยได้เห็นไงครับ
แต่ส่วนส่วนมาก คือหลังๆมาก็ไม่ได้ไปไงเก็บตั้งแต่รุ่นปีตั้งแต่โน่น
อืม
แล้วเอามาให้ลูกหลานไปบางคนเขาบอกโหสุดยอดมีอีกไหมก็ว่า
ก็คือให้ไปแล้วรู้สึกห้อยรู้สึกดีบ้างบางทีก็ไปเจอว่าราคามันแพงอ่ะ
ใช่
ก็เลยอยากได้เพิ่มอ่ะเนาะ เรียบร้อย อันนี้เลขโค้ดแปดสิบสองนะครับ
แต่ไอ้นี่โค้ดสองสองเก้าห้า
อืม
สองเก้าห้าวนพศนิดนึง อันนี้ครบรอบแปดสิบสองปีหลวงพ่อ
ถือว่าเก็บได้สวยครับเพราะว่าได้มาก็เลี่ยมเลยแสดงว่าถูกทางครับ
ใช่ใช่ เพราะเลี่ยมอย่างนี้มันจะไม่เป็นมันจะไม่ถึงอะไรไง
ไม่โดนอากาศอืม แป๊บนึงนะ
เนี่ยอย่างแรกผมก็เลี่ยมแต่อย่างเงี้ย
อ่า
แหมก้งอย่างพูดทวดฮะ
อ๋อเลี่ยมพลาสติก
ถึงมันสึกมันถึงมันก็ไม่เข้าถึงเนื้อพระไง
ก็แค่ หมายถึงว่าเป็นอะไรก็เป็นแค่กรอบอย่างเงี้ยเหลืองก็เหลืองแค่กรอบ
อ่า ใช่เป็นแค่กรอบอ่าเหลืองก็แค่กรอบ
อันนั้น
เหงื่อก็ไม่เข้า
อันนั้นสมเด็จอะไรครับผงพระผงเนี่ย
อันนี้สมเด็จให้เขาดูได้เลย บอกไม่ถึงยุค
อืม
วัดระฆังเลย
แต่ก็ถือว่ามีพระดีนะครับอันนี้พระดี แปดสอง ไม่ได้พกกล้องด้วยครับอย่างน้อยก็ใช้โทรศัพท์ช่วยส่องขยายดูได้นิดนึง
ใช่
สวัสดีนะครับหลังจากที่เราได้ไปเช่าพระมานะครับเรามาดูกันอย่างละเอียดดีกว่าว่า รุ่นนี้มีความสวยงามอย่างไรทำไมถึงราคา ไปถึงหลักหลายๆหมื่นมีความนิยมได้นะครับมาดูกันนะครับเหรียญ ห้าแชะเรียกกันติดปากว่าห้าแชะหรือชื่อจริงก็คือเหรียญที่ระลึกครบรอบแปดสิบสองปีที่ระลึกกฐินปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับหรือว่าห้าแชะนะครับ ที่มาของชื่อว่าห้าแชะนี่คือเสียงแชะนี่คือเสียงปืนนะครับที่สับไม่ไม่แตก สับลูกปืนไม่แตกเสียงแชะนี่คือเสียงปืนนะครับ ก็อันนี้นะฮะ จะสร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ ห้าแชะนี่หมายถึงอะไร หมายถึง พูดง่ายๆคือมีคนไปลองของอยากทราบอยากรู้ถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อรวยไปลองของอย่างไร ไปยิงปืนหัน ปลายวิถีกระสุนไปทาง พิธีที่ปลุกเสกยิงข้ามสายสิญจน์ไม่ได้ยิงตรงๆไปในพิธีนะยิงข้ามสายสิญจน์ที่ปลุกเสกทำการหลวงพ่อรวยนั่งปลุกเสกอยู่ ปรากฏว่า ปืนที่หันวิถีกระสุนไปทางพิธี ตั้งกองพิธีปลุกเสกนั้นอยู่ ปืนที่หันไปทางนั้นตั้งใจจะยิงเพื่อลองของยิงไม่ออกนะครับยิงไม่ออกหลายนัดนะครับแต่เมื่อหันไปทางอื่นที่ไม่ได้ไปทางพิธีปลุกเสกของวัตถุมงคลปรากฏว่า ปืนยิงออกปกติ ทำให้รุ่นนี้เป็นที่นิยมของสายเหนียวหลายๆคน สายเหนียว คนที่ จะต้อง ชื่นชอบถึงการอยู่ยงคงกระพัน การ เรียกว่า ความศักดิ์สิทธิ์ที่ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับก็จะชื่นชอบรุ่นนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยสอบถามเจ้าของพระข้อมูลตอนนั้นนะเขาเช่ามาในราคา สองพัน สอง บวกลบนะครับ ปัจจุบันผมรับเช่าเหรียญนี้นะ หลายหมื่นนะครับ สามหมื่น สี่หมื่น เกินนะครับถ้าสวยๆนะอันนี้ก็มีรอยดำอะไร แล้วแต่การเก็บรักษานะครับแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ถึงหลักหมื่น หลักหมื่นนี่ไม่หมายถึงแค่หมื่นสองหมื่นนะครับอยู่ในหลายๆหมื่นนะครับราคาพระก็ต้องพูดถึงความสวยงามด้วยความพิเศษของเหรียญนี้ด้วยนะครับความพิเศษของเหรียญเนี้ย คือรอยจานแป้งเจิมของหลวงพ่อรวยนะครับ ลองดูนะลองดูตามผมนะ เนี่ยตรงขอบขอบนี้สังเกตดีๆนะเดี๋ยวผมจะพลิกไปพลิกมาให้ดูนะครับ นี่เห็นไหม วงแสงอาจจะไม่ค่อยเห็น สักครู่นะครับเดี๋ยวลองซูมให้ดูนะ จะมีรอยจานหลวงพ่ออยู่รอบๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่อันนี้ไม่ใช่รอยแตกของกรอบนะตรงนี้นะเอาลองดูดีๆนะครับอาจจะมีรอยจานของหลวงพ่อรวยนะครับอยู่ตรงข้างๆนี้ นี่นี่ นี่นะครับตรงนี้ก็มีหนึ่งตัวเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่คือรอยจานของหลวงพ่อรวยนะครับรอยจานหมายถึงอะไรจานหมายถึงให้หลวงพ่ออธิษฐานจิตปลุกเสกเพิ่มเติม จานคือการใช้เหล็กจานเขียนอักขระยันต์เพิ่มเติมไปบนเหรียญเหมือนปลุกเสกเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ และนี่คืออะไรนี่ไม่ใช่คราบปูนครับอะไรนะนี่คือแป้งเจิมนะครับแป้งเจิมที่หลวงพ่อรวยเนี่ย ท่านเจิมเหรียญนี้ให้กับเจ้าของเหรียญเพิ่มเติมนะครับ แป้งเจิมนะครับตรงนี้คือแป้งเจิมที่เอามาเจิมนะครับ ด้านหลังนี้เจ้าของบอกว่ามันเกิดจากแม่พิมพ์มาอยู่แล้วนะครับที่ดำๆอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เหรียญนี้ถ้าเลี่ยมปรากฏว่าสวยนะครับถ้าเลี่ยมดีๆเนี่ยสวยมากนะครับเหรียญนี้จะสร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จำนวนการสร้างหลักร้อยเหรียญนะครับ จำนวนการสร้างหลักร้อยนะครับ เหรียญห้าแชะไม่ใช่หาง่ายๆนะครับ อันนี้ก็คือสุดยอดของเหรียญพิธีดีนะครับแล้วก็มีความเข้มขลังของปีลึกนะเหรียญนี้เก่ากว่ารุ่นชนะจนถึงสิบปีนะครับแต่ความนิยม นิยมนะครับนิยมจริงนะครับสวยงามนะครับ ด้านนี้จะต่อโค้ดคำว่ารวยนะในหนังสือจะลงไว้นะครับ ด้านนี้จะต่อโค้ดคำว่ารวย นี่ฝั่งนี้จะต่อโค้ดคำว่ารวย ส่วนฝั่งนี้จะต่อโค้ดแปดสองหมายถึงอายุหลวงพ่อรวยในการจัดในการสร้างปีนั้นๆนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่า หลวงพ่อรวยปาสาธิโกครบรอบ แปดสิบสอง ปีนะครับ วัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะครับ นี่นะฮะที่ เหรียญนี้นะครับเป็นที่นิยมนะครับ ในหมู่นักเล่นหาเช่าบูชาหลวงพ่อรวยในยุคก่อนยุคนี้ก็มีคนรู้จักอยู่นะครับยังรู้จักอยู่สำหรับวันนี้นะครับที่ได้เช่ามาก็คือเหรียญ ที่ระลึกครบรอบ แปดสิบสอง ปีกฐินปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หรือว่าเหรียญห้าแชะนะครับชื่อเล่นคือเหรียญห้าแชะนั่นเองนะครับจะสร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ใครที่มีวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยแบบนี้หรือมีรุ่นอื่นๆนะครับสามารถติดต่อหาผมได้ที่ ไลน์ แอดกุ้งแปดแปดแปด นะครับหรือว่าที่ Facebook ชื่อว่าธีรภัทร เทศทองติดตามกันนะครับเดี๋ยวมีวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยมาแบ่งปันและก็มารับเช่าสำหรับท่านที่ต้องการปล่อยและก็รับเช่าสำหรับท่านที่ต้องการเปลี่ยนภาพเป็นเงินสด ส่วนรายการวัตถุมงคลสามารถสอบถามได้ที่ Facebook ธีรภัทร เทศทองหรือว่า ไลน์ แอดกุ้งแปดแปดแปด นะครับวันนี้ก็เช่ามาเจ้าของเช่ามา สองพัน เป็นไงล่ะวันนี้ได้เงินหลายๆหมื่นกลับบ้านไปนะครับ ก็ฝากติดตาม YouTube ช่องธีรภัทร เทศทองช่องเกี่ยวกับวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยและก็ที่ Facebook ธีรภัทร เทศทองนะครับอาจจะโพสต์ข้อมูลเกี่ยวกับวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยจำนวนการสร้างหรือการจองรุ่นใหม่ยังไงก็แล้วแต่ครับหากไม่สะดวกมาเองก็รับเช่าส่งเป็นกล่องพัสดุมาก็ได้นะครับฝากติดตามกันทุกช่องทางนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันยังเป็นให้กับให้กำลังใจกันเสมอมานะครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ทุกท่านโชคดีมีกินมีเก็บไม่เจ็บไม่จนครับสวัสดีครับขอให้หลวงพ่อรวยคุ้มครองครับทุกๆท่านครับ